สวัสดีครับน้องชาย เป็นไงวันนี้ทำไมถอยเยอะจังเลยอ่ะแฟนมวยถาม ไม่เหมือนวันที่ชกกับไอเอฟสิบหกเลยเป็นไงวันนี้มันอืดหรือว่ามันยังอะไรยังไงไหม
เอครับ
มันอืดอยู่เหรอเพราะอะไรอะเพราะเรื่องของน้ำหนักเหรอหรือว่าไง
ครับ ได้ครับน้ำหนักครับ
ลดเยอะเหรอ อืมอ่ะถ้าอย่างนี้ไฟหน้าต้องน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
อ่าแต่กลางวันขอร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดนะ
แต่กลางคืนร้อยสิบห้า
อ๋อตอนนี้คือโตเริ่มโตแล้วนะ
ครับอืม
อ่ะพูดอะไรถึงแฟนมวยหน่อย
ก็ขอโทษทุกกำลังใจด้วยครับ ที่ทำให้ผิดหวัง
แก้ตัวใหม่นะโอเคขอบคุณครับ
โหลืมพระเอกเลย ลืมตัวสอนเลย เริ่มนะครับ
เอามาหันหน้าทางนี้หน่อย
ครับผม
อ่ะ สวัสดีครับน้องชาย
ครับ แล้ว
โอ้โห หล่อเลยเป็นไงคราวนี้
อะไรนี่เรา
มันมันสมหวังไหมสมกับที่ตั้งใจที่ซ้อมไว้ไหม
สมหวังครับพี่ตั้งใจมากครับไป
เออ ตั้งใจมากเลยไฟต์นี้ กี่ไฟต์แล้วเราชนะกี่ไฟต์แล้ว
ก็อยู่ช่องเจ็ดเหรอครับ
เออ
ช่องเจ็ดสามไฟต์นะครับ
สามไฟต์แล้วยังไม่แพ้ใครเลย
ครับ
ไฟต์หน้าอยากเจอใครอ่ะเรื่องนี้
ไฟหน้าได้หมดครับแล้วแต่เขาจะจัดให้ครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
ครับ
ร้อยเท่าไหร่ดีครับ
ร้อยร้อยสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ
ร้อยสิบห้าเหมือนเดิมนะยังยังได้อยู่สบายๆนะ
ครับ ได้ได้ครับ
อืมวันนี้นี่มั่นใจตั้งแต่ยกไหนที่ว่าจะชนะเขาแล้ว คิดว่า
ยกสามครับ
ยกสามก็คิดว่าเอาอยู่แล้ว
ครับ
อืมอ่ะพูดถึงแฟนมวยขอบคุณแฟนมวยหน่อย
ครับผม แล้วก็ขอบคุณ FC PK FC ทุกท่านครับ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากทางบ้านทุกที่นะครับ วันนี้ผมทำได้แล้วครับขอบคุณครับ แล้วก็
โอเค
อย่าลืมขอบคุณลูกพี่ด้วยครับเสียแขก แล้วก็ขอบคุณพี่ๆในค่ายที่ช่วยสอนผมช่วยความช่วยในหลาย ๆ อย่างครับพี่ขอบคุณครับ
วันนี้อาชีพได้เท่าไหร่ครับ
อัดฉีดก็รวมๆหกหมื่นครับ
หกหมื่นได้
ครับ
แต่นับดีนะ เพราะว่าบอเบียเก็บไปแล้วนะ ดูนะหายไปเปล่านะนับดีๆนะ
รอพี่
โอเค โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่ะเป็นไงบ้างครับพี่โจวันนี้
สวัสดีครับ ก็วันนี้สิงห์เหก็ต่อยตามเกมที่เราวางไว้ครับ ก็ค่อยๆขยับเข้าไปเบียดเขาเพราะเรารู้แล้วว่าเขาเป็นจังหวะมวยถอย
อืม
เป็นเป็นมวยชอบตั้งรับนะครับ ผมเราก็พยายามที่ค่อยเบียดเบียดเข้าไปเพื่อต้อนให้เขาเข้ามุม
อืม
เพื่อให้เราได้ล็อกคอเพราะดูว่าพอเราล็อกคอแล้วเขาจะลงเอวทุกครั้ง วันนี้น้องแข็งแรงด้วยครับ
อ๋อ
แล้วก็เชื่อฟังทุกอย่างด้วยครับ
อืม ก็คือก็คือซ้อมมาแบบไหนวางแผนแบบไหนน้องทำได้หมด
ใช่ครับก็คือ
อนาคตดูดูน้องเขาเป็นไงบ้างครับพี่โจ
ก็อยากให้แบบเขาเขามีไอดอลเป็นตะวันฉายอะครับ
อืม
เราก็อยากจะแบบขยับไปเรื่อยก็ตอนนี้น้องก็เริ่มปล่อยให้น้องโตขึ้นมาจากไฟต์ที่แล้วชกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสี่ปอนด์
ครับ อ๋อ
ไฟต์นี้ขยับมาอีกสิบปอนด์เป็นร้อยสิบห้าปอนด์ครับ
ครับ อืม
ก็คงจะขยับให้ให้แบบว่าปล่อยให้น้องใหญ่ไปเรื่อย
แสดงว่านโยบายของ PK เองก็คือว่าไม่ไม่ได้แบบจำกัดว่าต้องอยู่ในเวทนี้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่ครับผม
ก็คือถ้าโตก็ปล่อยโตเลย
ครับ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 ใช่
อืมโอเค
ก็คือถ้าเราไปบีบน้องมากบางทีมันจะด่าง การทำมวยมันก็ตัวเด็กเองก็จะแบบไม่มีแรงไปด้วยอะไรด้วยเงี้ยครับผมก็ปล่อยให้เขาโตไปเลยตามสภาพร่างกายก็เลยครับ ถ้าไม่โตก็คือไม่โตแต่ถ้าโตก็ปล่อยเขาโต
ครับผมอ่ะสุดท้ายฝากถึงแฟนคลับพีเคหน่อยครับพี่โต
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับพีเคและแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ผมก็ที่ให้กำลังใจพีเคและเป็นอยู่เคียงข้างพีเคเสมอมาครับผมก็ครั้งนี้สิงห์เหก็เก็บชัยชนะได้นะครับ ผมก็จะเอาข้อผิดพลาดกลับไปพัฒนาแก้ไขนะครับ ผมฝากติดตามไปด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับพี่โต